อาชญากรรมที่ถูกซ่อนในค่ำคืนนี้ เราขอหยิบยกเรื่องราวคดีฆาตกรรมในคืนที่ 5 ตอนจบ เงื่อนงำสุดท้ายมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ เสียงล้อรถกระแทกกับพื้นถนนขรุขระดังสะท้อนในความเงียบงันของคืนที่มืดสนิท ชายหนุ่มบีบพวงมาลัยเอาไว้แน่น สายตาของเขาจับจ้องไปที่ข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต้นรัว ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ ผู้หญิงในชุดยูกะตะสีซีดปรากฏตัวอยู่กลางถนน ใต้แสงไฟหน้ารถ ร่างของเธอดูเหมือนว่าจะหยุดการเคลื่อนไหว ใบหน้าของเธอนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเงามืด เขารีบเหยียบเบรกจนรถสะบัดเล็กน้อย ล้อรถส่งเสียงเสียดพื้นดังลั่น แต่ร่างของหญิงสาวยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใครกัน เขาพึมพำด้วยเสียงแผ่ว รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากปอด ชายหนุ่มเปิดประตูรถอย่างลังเล ขาของเขาแทบไม่มั่นคงขณะที่ก้าวออกไป คุณเป็นใคร เขาถามเสียงสั่น แต่กลับไม่มีคำตอบใด หญิงสาวนั้นยังคงยืนนิ่งทว่าร่างของเธอเริ่มดูแปลกประหลาด แสงไฟหน้ารถที่ส่องอยู่ก็เหมือนจะลอดผ่านตัวเธอ ราวกับว่าเธอไม่มีตัวตน ชายหนุ่มหยุดเดิน มือของเขาเย็นเฉียบ เธอไม่ใช่คน เสียงลมพัดผ่านป่าไผ่ด้านข้างถนนอย่างเยือกเย็น หญิงสาวค่อยๆหันหน้ามาหาเขา ชายหนุ่มแทบจะหยุดหายใจเมื่อเห็นดวงตาที่ว่างเปล่าไร้แววของเธอ กลับมา เสียงกระซิบเบาๆจากเธอดังขึ้น อะไรนะ เขาถามในเสียงที่ขาดห้วง ร่างกายของเขาถอยหลังไปชนกับตัวรถ กลับมา คืนที่ห้าของคุณยังไม่จบ เสียงของเธอแผ่วเบา แต่แฝงไว้ด้วยความเยือกเย็น จนกระดูกสันหลังของเขาชา เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว และในชั่วพริบตาเธอก็หายตัวไป ชายหนุ่มหอบหายใจ เหมือนกับวิ่งระยะไกล หันไปมองรอบตัว แต่กลับไม่พบร่องรอยอะไรของหญิงสาวคนนั้น ใจของเขาเต้นแรง เหมือนมันจะทะลุออกมาจากอก เขารีบกลับขึ้นรถอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาสตาร์ทรถ เสียงเครื่องรถก็ดังขึ้น พร้อมกับบางสิ่งที่เขาสังเกตเห็นในกระจกหลัง ในกระจกหลังนั้น เขาเห็นเธอนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถ ชายหนุ่มหันกลับไปมองทันที แต่กลับไม่มีใครอยู่ที่นั่น หลังจากขับรถหนีออกมาจากถนนเส้นนั้น เขาไปจอดรถที่ปั๊มน้ำมันเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ห่างออกไปประมาณครึ่งชั่วโมง ความหวาดกลัวยังคงเกาะกินในจิตใจของเขา ในขณะที่เขาพยายามจะเรียกสติกลับคืนมา เขาเดินไปยังร้านสะดวกซื้อของปั๊มน้ำมัน เขาได้ยินเสียงกระซิบลอยมาในอากาศอีกครั้ง คุณคิดว่าคุณจะหนีไปได้จริงๆหรอ ชายหนุ่มหยุดชะงักหันมองไปรอบตัวอีกครั้ง แต่กลับไม่มีใครอยู่แถวนั้น ในร้านสะดวกซื้อแห่งนั้น เขาหยิบเอาหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ที่ถูกวางอยู่ตรงชั้นใกล้เคาน์เตอร์ สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ข่าวพาดหัวใหญ่ พบศพหญิงสาวปริศนาในเรียวกังเก่าแก่กลางป่า ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวผู้ตายได้ มือของเขาสั่นไหวเมื่ออ่านมันต่อ ข่าวรายงานเกี่ยวกับศพแรกที่พบใต้เตียงในห้องพักหมายเลข5ของเรียวกัง เขามองภาพในหนังสือพิมพ์ที่แสดงรูปห้องพักและลานหน้าเรียวกัง มันเหมือนกับเสียงในหัวของเขากำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง คุณต้องกลับไป เสียงฝนโปรยปลายลงตกกระทบหน้าต่างของอพาร์ตเมนต์ในเมือง ชายหนุ่มนั่งอยู่บนโซฟาในห้องที่สลัว ร่างกายของเขาดูอิดโรย ดวงตาหมองคล้ำ เหมือนกับไม่ได้นอนมาเป็นวันๆ นับตั้งแต่เขากลับมาจากริวกัง ทุกค่ำคืนเหมือนเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น เสียงฝีเท้าในความมืด เงาลางๆในกระจก เสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน เขารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา เขาลุกขึ้นมาจากโซฟาและเดินไปยังห้องครัวเพื่อรินน้ำดื่ม มือของเขายังคงสั่นจากความเครียดสะสม ขณะที่ดื่มน้ำ เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในห้องนอน เสียงเหมือนอะไรบางอย่างขูดกับพื้นเบาๆ ชายหนุ่มวางแก้วน้ำลงช้าๆ ก่อนจะเดินไปยังประตูห้องนอน เขาผลักประตูเปิดออกและพบว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้น เขาเดินเข้าไปสำรวจในห้องรอบๆ แต่ความรู้สึกบางอย่างทำให้เขาต้องหันไปมองใต้เตียง สายตาของเขาสบกับเงาดำบางอย่างที่ใต้เตียงนั้น เขาถอยหลังไปติดกำแพง เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหู แต่เมื่อเขาก้มลงมองอีกครั้ง เงานั้นมันก็หายไป ในคืนนั้นเขานอนหลับไปด้วยความเป็นกังวล ในความฝันเขาเห็นภาพเดิมซ้ำๆ ภาพของหญิงสาวในชุดยูกะตะ ยืนอยู่ในทางเดินของเรียวกัง ช่วยฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ดวงตาของเธอว่างเปล่า และเธอจ้องมาที่เขา ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาในความมืด เหงื่อไหลท่วมร่างกาย เขาหอบหายใจหนักและลุกขึ้นจากเตียง และเมื่อเขามองไปยังประตูห้องนอน เขาเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ช่วยฉัน เสียงของเธอดังก้องอยู่ในหู ก่อนที่เธอจะหายตัวไปอีกครั้ง ในเช้าวันต่อมา ขณะที่เขาพยายามจะใช้ชีวิตให้ปกติ เขากลับได้รับจดหมายที่ไม่ระบุชื่อผู้ส่ง ซองจดหมายสีซีด ถูกยัดเข้ามาใต้ประตู เขาฉีกซองจดหมายนั้นออกด้วยความลังเล ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ เธอยังรอคุณอยู่ที่นั่น คืนที่ห้าของคุณยังไม่จบ กลับมา ชายหนุ่มขยำจดหมายทิ้งด้วยความโมโห แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอที่ว่าเป็นใครกันนะ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกัน ในคืนนั้นขณะที่เขาออกไปเดินเล่นเพื่อผ่อนคลาย แต่เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่ามีสายตาจับจ้องมาที่เขาจากมุมมืดของถนน เขาหยุดเดิน หันมองไปรอบๆ แต่กลับไม่พบใครทว่าความรู้สึกนั้นมันก็ไม่หายไป ชายหนุ่มมองไปยังหน้าต่างกระจกของร้านค้า และในเงาสะท้อนนั้น เขาเห็นเธออีกครั้ง หญิงสาวในชุดยูกะตะ ยืนอยู่ด้านหลังเขาในกระจก ดวงตาของเธอจ้องเขาอย่างแน่วแน่ เขาหันกลับไปมองทันที แต่สิ่งที่เขาพบมีเพียงความว่างเปล่า ชายหนุ่มกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ด้วยหัวใจที่เต้นรัว ในที่สุดเขาก็ตระหนักว่า เขาคงไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ เสียงในหัวของเขามันพูดซ้ำไปซ้ำมา กลับมา เขาตัดสินใจเปิดคอมพิวเตอร์ ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรียวกัง และเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เขาเริ่มพบสิ่งที่เขาไม่เคยรู้เกี่ยวกับสถานที่นั้น เสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้นในยามดึก ชายหนุ่มที่นอนหลับตาอยู่บนโซฟา ค่อยๆลืมตาขึ้นด้วยความอ่อนล้า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยของความเป็นกังวล เขาหยิบเอาโทรศัพท์นั้นขึ้นมาดู หน้าจอแสดงข้อความที่ไม่มีเบอร์ผู้ส่ง เธอยังรอคุณอยู่ที่ห้องนั้น คืนที่ห้าของคุณมันยังไม่จบ หัวใจของเขาเต้นรัว มือที่จับโทรศัพท์มันเริ่มสั่น เขาพยายามจะลบข้อความทิ้งในทันที แต่ข้อความนั้นมันกลับเด้งกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาปิดโทรศัพท์ไปด้วยความหงุดหงิด และในหัวของเขานั้น มันเต็มไปด้วยคำถามและภาพหลอกหลอนที่ไม่ยอมจางหายไป ในคืนเดียวกันนั้น เขาฝันถึงภาพเรียวกังอีกครั้ง แต่ในคราวนี้ภาพที่เขาเห็นมันกลับยิ่งชัดเจน เขาเห็นตัวเองเดินผ่านทางเดินมืดในเรียวกัง เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนไปทั่ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกที่สุด คือเสียงหัวเราะแผ่วเบาของผู้หญิง เขาเดินไปตรงถึงประตูห้องหมายเลข5เมื่อเปิดประตูบานนั้นออกไป เขาได้เห็นร่างของหญิงสาวในชุดยูกะตะยืนอยู่ข้างเตียง ร่างกายของเธอซีดขาว และเธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า คุณคิดว่าฉันลืมเหรอ ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเหงื่อเปียกชุ่มไปทั่วร่างกาย เขาหอบหายใจหนัก ในขณะที่เสียงในหัวของเขายังคงพูดซ้ำๆ กลับมา ในเช้าวันถัดมา เขานั่งอยู่ในรถ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ถนนเบื้องหน้า เส้นทางสู่เรียวกัง ดูเหมือนมันจะคุ้นเคยมากขึ้นทุกที แต่ความรู้สึกในเวลานี้ของเขากลับเหมือนกำลังเดินเข้าสู่กับดัก เมื่อมาถึงลานจอดรถของเรียวกัง เขาเห็นพนักงานหญิงยืนอยู่ที่ประตูทางเข้า เธอยิ้มบางๆเมื่อเห็นเขา คุณกลับมาแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ผมไม่มีทางเลือก เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า เธอพยักหน้า ไม่มีใครหนีได้หรอกค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีอะไรให้ต้องชดใช้ เขาถูกบังคับให้เข้าพักในห้องพักหมายเลข5อีกครั้ง แม้ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยง เขายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องพัก ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังป้ายหมายเลข5ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เมื่อเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง โต๊ะไม้เตี้ย เสื่อทามามิ โคมไฟกระดาษที่ให้แสงไฟสลัว แต่บรรยากาศมันกลับยิ่งหนักอึ้งหนักกว่าเดิม ในคืนนั้น ขณะที่เขานั่งอยู่ในห้อง เขารู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป เสียงขูดกับพื้นดังขึ้นเบาๆจากใต้เตียง ชายหนุ่มรวบรวมความกล้า ค่อยๆก้มลงมองใต้เตียงนั้น แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง รองเท้าคู่หนึ่งที่เขาจำได้ชัดเจน รองเท้าของภรรยาที่เขาเคยซ่อนเอาไว้พร้อมกับร่างของเธอ เขาดึงรองเท้าออกมาด้วยมือที่สั่นไหว และพบว่าข้างในมีเศษกระดาษเล็กๆ เขียนด้วยลายมือหวัดๆ ฉันยังอยู่ที่นี่ คุณลืมฉันไม่ได้หรอก ชายหนุ่มนั่งอยู่ในห้องด้วยความสับสนและหวาดกลัว เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าศพของภรรยาที่หายไปอาจจะยังอยู่ในเรียวกังนี้ หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามจะส่งข้อความมาหาเขา เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เมื่อเขาหันไปมองก็พบพนักงานหญิงยืนอยู่ตรงนั้น คุณเจออะไรบ้างหรือยังคะ เธอถามด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะรู้ทุกอย่าง กลางดึกในคืนนั้น เสียงลมพัดไหวผ่านป่าไผ่ด้านนอกหน้าต่าง ชายหนุ่มนั่งอยู่บนพื้นทาทามิ มือทั้งสองกำรองเท้าของภรรยาที่เขาเพิ่งพบใต้เตียง และสายตาของเขาจ้องมองไปยังกระดาษแผ่นเล็กที่มันเขียนเอาไว้ว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ คุณลืมฉันไม่ได้หรอก เสียงลมหายใจของเขามันหนักขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ากำลังถูกบีบบังคับให้ยอมรับบางสิ่งที่เขาไม่อยากเผชิญหน้า ในวันถัดมา ชายหนุ่มเดินลงไปยังล็อบบี้เรียวกัง เขาพบพนักงานหญิงกำลังนั่งจัดดอกไม้ที่โต๊ะรับรอง เธอเงยหน้าขึ้นและยิ้มให้เขา เมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คุณรู้เรื่องอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มถามเสียงเข้ม ศพของภรรยาผมหายไป และตอนนี้รองเท้าของเธออยู่ที่ใต้เตียงในห้องนั้น พนักงานหญิงวางดอกไม้ลงช้าๆ ก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เรียวกังนี้ไม่เคยปล่อยใครที่มีบางอย่างให้ต้องชดใช้ไปได้ง่ายๆหรอกค่ะ บางทีสิ่งที่คุณเจออาจเป็นผลของสิ่งที่คุณทำ ผลของสิ่งที่ผมทำเหรอ ชายหนุ่มตะโกน คุณพูดอะไร คุณรู้ใช่ไหมว่าศพภรรยาของผมอยู่ที่ไหน พนักงานยิ้มจางๆ บางครั้งความจริงไม่ใช่สิ่งที่เราพร้อมจะเผชิญ แต่คุณคงรู้ว่าทางออกเดียวคือการเผชิญหน้ากับมัน ในคืนนั้น ชายหนุ่มเริ่มสำรวจห้องหมายเลข5 เขาเปิดลิ้นชักดูทุกตู้ พลิกทุกมุมในห้องอย่างกระวนกระวาย จนกระทั่งเขาได้พบกับจดหมายเก่าฉบับหนึ่ง มันถูกซ่อนอยู่ใต้โต๊ะไม้ในห้องพัก จดหมายนั้นขาดรุ่งริ่งและเปื้อนคราบน้ำตา แต่ข้อความบางส่วนยังสามารถอ่านได้ ถึงใครก็ตามที่พบจดหมายนี้ ฉันถูกบังคับให้อยู่ที่นี่ ฉันพยายามจะหนี แต่พวกเขาไม่ให้ฉันออกไป ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะจบชีวิตไปในวันไหน แต่ถ้าคุณเจอฉัน ได้โปรดบอกครอบครัวของฉันด้วยว่า ฉันยังรักพวกเขา ข้อความลงท้ายด้วยชื่อที่แทบจะมองไม่ออก แต่เขากลับจำลายเซ็นนั้นได้ชัดเจน มันคือลายมือของภรรยาเขา ในกลางดึกขณะที่ชายหนุ่มนั้นพยายามจะปะติดปะต่อความจริง เสียงขูดเบาๆดังมาจากใต้เตียงอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าบางสิ่งกำลังเรียกให้เขาก้มลงไปดู เขาค่อยๆก้มลงกับพื้น ลายมือเลอะคราบเลือดมันลากยาวอยู่ใต้เตียง ชายหนุ่มถอยหลังไปชนกับผนัง ร่างกายของเขาสั่นระริก ทันใดนั้น เสียงของภรรยาเขาก็ดังขึ้นในความมืด คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เงาของหญิงสาวในชุดยูกะตะปรากฏขึ้นตรงหน้าต่าง ใบหน้าของเธอเลือนลาง แต่ดวงตาของเธอมันเต็มไปด้วยความโกรธ คุณหนีไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเขา ก่อนที่เธอจะหายตัวไป ในเช้าวันต่อมา เขาพยายามจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรียวกัง และข่าวศพแรกที่ตำรวจพบ เขาพบว่าเหยื่อรายนั้นคือหญิงสาวที่เคยเข้ามาพักในเรียวกังเมื่อหลายปีก่อน เธอมีบางอย่างเชื่อมโยงกับพนักงานหญิง ชายหนุ่มเริ่มสงสัยว่าพนักงานหญิงอาจเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนี้ และเธออาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับศพภรรยาของเขา ชายหนุ่มเลือกจะเดินลงไปพบพนักงานหญิงอีกครั้ง พร้อมกับถามเธอตรงๆ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับศพแรก และมันเกี่ยวอะไรกับภรรยาของผม พนักงานยิ้มจางๆก่อนจะตอบกลับว่า ทุกศพที่อยู่ที่นี่ล้วนถูกเลียวกังเลือกค่ะ รวมถึงภรรยาของคุณ คำตอบของเธอทำให้ชายหนุ่มนิ่งงัน ความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลางดึกในคืนนั้น เสียงฝีเท้าดังเบาๆ ดังก้องไปทั่วทางเดินของเรียวกัง ชายหนุ่มยืนอยู่หน้าห้องประตูหมายเลข5มือของเขาสั่นเทาขณะจับลูกบิดประตู แสงจากโคมไฟในทางเดินสลัว เหมือนกับว่ากำลังผลักเขาให้กลับเข้าไปเผชิญกับบางสิ่งที่กำลังรออยู่ ผมจะต้องรู้ความจริงให้ได้ เขาพึมพำก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องนั้นดูเงียบผิดปกติ และกลิ่นบางอย่างที่เขาคุ้นเคยกลับลอยเข้ามาแตะจมูก กลิ่นนั้นเหมือนกับเลือดที่แห้งกรัง ผสมกับกลิ่นอับจากความตาย ขณะที่เขาก้าวเข้าไปในห้อง เขาพบว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไป ศพของภรรยาของเขากลับมาอยู่ใต้เตียงอีกครั้ง ร่างของเธอนอนนิ่ง ในสภาพเดียวกับวันที่เขาซ่อนเอาไว้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกมากที่สุดก็คือ ดวงตาของเธอ ที่เบิกโพลงมองตรงมายังเขา ไม่นะ เขาถอยหลังไปชนกับโต๊ะ ร่างกายของเขาสั่นไหวเหมือนจะทรุดลง เสียงของเธอดังขึ้นในห้อง ทั้งที่ร่างของเธอยังนอนอยู่ใต้เตียง คุณคิดว่าคุณจะหนีไปจากสิ่งที่คุณทำได้เหรอ เขากุมหัวแน่น พยายามจะบอกกับตัวเองว่า สิ่งที่เขาเห็นมันเป็นแค่ภาพหลอนเท่านั้นแหละ ในขณะที่ชายหนุ่มพยายามจะรวบรวมสติ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา เขาเดินไปเปิดประตู และพบพนักงานหญิงยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ ดูเหมือนว่าคุณจะเจอเธอแล้วนะคะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น นี่มันอะไรกัน ทำไมศพของภรรยาผมมันถึงกลับมาอยู่ที่นี่ คุณเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้กันแน่ ชายหนุ่มตะโกนด้วยความโมโหและหวาดกลัว พนักงานหญิงเดินเข้ามาในห้องช้าๆ ก่อนมองตรงไปที่เตียงด้วยสายตานิ่งสงบ คุณเคยถามตัวเองไหมล่ะคะ ว่าทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่ ชายหนุ่มนิ่งไป แต่พนักงานหญิงกลับพูดต่อ ทุกคนที่มาที่นี่มีสิ่งที่ต้องเผชิญทั้งนั้นแหละค่ะ และตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน พนักงานหญิงเล่าให้เขาฟังว่า เรียวกังแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่มันเต็มไปด้วยความสุข แต่ในอดีตกลับเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไป หญิงสาวคนหนึ่งเคยพักที่นี่ เธอถูกคนที่เธอไว้ใจที่สุดทรยศ และถูกฆ่าในห้องนี้ ชายหนุ่มถามทันทีว่าศพแรกเธอเกี่ยวข้องกับผมหรือว่าภรรยาผมยังไง พนักงานหญิงยิ้มบางๆ คุณอาจจะไม่เคยรู้ แต่เธอเคยรู้จักกับภรรยาของคุณ เธอเล่าว่าศพแรกคือหญิงสาวที่รู้ความลับบางอย่างของภรรยาชายหนุ่ม และถูกเรียวกังเลือกให้เป็นเหยื่อ พนักงานหญิงเดินไปที่เตียงและหยุดอยู่ตรงนั้น ก่อนจะพูดเบาๆ แอบภรรยาของคุณ เธอไม่ได้เป็นเหยื่อโดยบังเอิญ เธอถูกเรียกกลับมาที่นี่ เรียกกลับมา ชายหนุ่มพูดเสียงสั่นทำไม เป็นเพราะบาปของคุณและเธอไม่ได้ถูกชดใช้ พนักงานหญิงตอบกลับ ขณะที่เธอหันมามองชายหนุ่มด้วยสายตาที่เหมือนจะทะลุทุกสิ่ง ชายหนุ่มเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคำสาปธรรมดา แต่มันเกี่ยวข้องกับความผิดบาปที่เขาและภรรยาได้เคยทำเอาไว้ในอดีต ชายหนุ่มมองเห็นเงาร่างหญิงสองคนปรากฏในห้อง ร่างแรกก็คือศพแรกที่เขาเจอ ส่วนร่างที่สองคือภรรยาของเขา ทั้งสองคนยืนอยู่ด้วยกัน และพูดพร้อมกันด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความโกรธ คุณไม่มีวันหนีเรื่องนี้ไปได้ ชายหนุ่มทรุดตัวลงกับพื้น ขณะที่ความจริงเกี่ยวกับการกระทำของเขาในอดีต เริ่มเปิดเผยในหัวของเขาเอง ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่กลางห้องหมายเลข5ร่างกายของเขาอ่อนล้าจากความกลัวและแรงกดดันที่เขาสะสมมา แต่สิ่งที่เขาเพิ่งเผชิญหน้า มันทำให้เขารู้ดีว่าเขาไม่มีทางหนีไปจากความจริงได้ เสียงกระซิบของหญิงสาวทั้งสองคน มันยังคงก้องอยู่ในหัวเขา คุณไม่มีวันหนีไปได้ เขาตัดสินใจลุกขึ้น และเริ่มค้นไปรอบห้องอีกครั้ง เขาพบว่าที่ใต้พื้นทาทามิมีช่องเก็บของลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ ภายในนั้นเขาพบกล่องไม้เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยบันทึกและสิ่งของส่วนตัวของศพแรก บันทึกเล่มหนึ่งในกล่องนั้นเต็มไปด้วยข้อความที่ถูกเขียนเอาไว้ด้วยความสิ้นหวัง ฉันชื่อว่าฮานาโกะ ฉันเคยเป็นคนธรรมดา แต่ที่นี่มันพรากทุกอย่างไปจากฉัน พวกเขาทรยศฉัน ฉันถูกฆ่าในห้องนี้ พวกเขาซ่อนฉันเอาไว้ใต้เตียงนั้น ชายหนุ่มอ่านข้อความนั้นด้วยมือที่สั่นเทา ข้อความในบันทึกยังคงเล่าต่อ ถึงคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตายของเธอ มีคนรู้ความลับของฉัน และเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเอง เธอเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจ แต่เธอเลือกที่จะปกป้องตัวเองแทนฉัน ชายหนุ่มหยุดอ่านทันทีที่เห็นคำว่า เพื่อนสนิท เขาเริ่มปะติดปะต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในหัว ภรรยาของเขาคือเพื่อนสนิทของฮานาโกะ และรู้เห็นการตายของเธอ แต่เลือกปิดบังความจริงเพื่อปกป้องตัวเอง คำสาปของเรียวกังคือการดึงคนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดกลับมาชดใช้ พนักงานหญิงปรากฏตัวขึ้นในห้องอีกครั้ง เธอมองเขาด้วยสายตานิ่งสงบ และกล่าวว่า คุณเข้าใจแล้วหรือยังล่ะคะ ว่าทำไมภรรยาของคุณถึงถูกดึงกลับมาที่นี่ ชายหนุ่มตะโกนกลับไป แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าเธอ พนักงานหญิงยิ้มจางๆ แต่คุณเลือกจะซ่อนความผิดแทนเธอ และพยายามจะหนีจากความจริงนี้ ขณะที่ชายหนุ่มเผชิญหน้ากับความจริง ร่างของภรรยาเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งในสภาพที่น่าสะพรึง เธอยืนอยู่กลางห้อง พร้อมกับเงาของฮานาโกะที่ยืนอยู่ข้างๆ คุณเลือกจะทำแบบนี้เอง เสียงของภรรยาเขาดังขึ้น เธอเล่าว่าที่เธอถูกดึงกลับมาที่นี่ เพราะเธอไม่เคยเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอเคยทำเอาไว้ในอดีต การหลอกลวงและการทรยศของเธอ ส่งผลให้ฮานาโกะต้องตาย และชายหนุ่มก็มีส่วนร่วมในการปกปิดบาปนั้น เมื่อเขาเลือกที่จะซ่อนศพเธอแทนที่จะยอมรับความจริง พนักงานหญิงพูดขึ้นมาอีกครั้ง ในตอนนี้มีแค่สองทางเลือก คุณสามารถชดใช้ความผิดด้วยการยอมรับทุกอย่าง หรือคุณจะถูกเลียวกางกลืนกินเหมือนกับคนอื่นๆที่เคยผ่านมาที่นี่ ชายหนุ่มนั้นนั่งลงกับพื้น หัวใจของเขามันเต็มไปด้วยความกลัวและความเสียใจ ชายหนุ่มมองไปยังศพของภรรยาและเงาของฮานาโกะ เขากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงแตกพร่า ผมจะยอมรับทุกอย่าง พนักงานหญิงพยักหน้า ถ้าคุณเลือกแบบนั้น คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด แต่มันจะสามารถปลดปล่อยคุณได้ ชายหนุ่มเลือกทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เขาแจ้งตำรวจเกี่ยวกับการตายของภรรยา และเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรียวกัง ในขณะที่ตำรวจเริ่มสอบสวนเรื่องราวอีกครั้ง เงาของฮานาโกะและภรรยาของเขาก็ค่อยๆเลือนหายไปจากห้องหมายเลข5 ชายหนุ่มกลับมายืนอยู่ในห้องหมายเลข5 ขณะที่เสียงตำรวจดังแว่วมาจากด้านนอก พนักงานชายชรา และพนักงานหญิงในชุดกิโมโน ยืนอยู่ที่ล็อบบี้ มองดูความวุ่นวายที่กำลังเริ่มต้น ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แต่เขาก็รู้ดีว่ามันไม่มีหนทางให้ถอยหลังกลับอีกต่อไปแล้ว คุณต้องบอกทุกอย่างให้ชัดเจน เสียงของพนักงานหญิงมันดังก้องอยู่ในหัว เขานั่งอยู่ในห้องสอบสวนของสถานีตำรวจ ขณะที่เจ้าหน้าที่จ้องมองเขาด้วยสายตาเครียด คุณบอกว่าเจอศพภรรยาของคุณที่เรียวกังนั้นเหรอ คุณหมายถึงอะไร แล้วคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมด เขายอมรับแล้วว่าเขาคือคนที่ซ่อนศพภรรยาตัวเองเอาไว้ และพยายามจะหลบหนีความผิด แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดก็คือ การเชื่อมโยงกับศพแรก ที่เคยถูกค้นพบในเรียวกัง ศพแรกเธอเป็นเพื่อนภรรยาของผม และสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เริ่มขึ้นหลังจากความลับของพวกเขา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ในคืนวันเดียวกันนั้น หลังจากการสารภาพ ชายหนุ่มกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เขานอนหลับไปด้วยความอ่อนล้าทั้งกายและใจ ในความฝันนั้นเขากลับไปที่เรียวกังอีกครั้ง เขาเห็นตัวเองเดินผ่านทางเดินมืดไปยังห้องหมายเลข5ประตูนั้นเปิดออกเองอย่างช้าๆ ในห้องนั้นเต็มไปด้วยเงามืดและเสียงกระซิบที่ดังอยู่รอบตัว เขามองเห็นเงาภรรยาและฮานาโกะยืนอยู่ข้างเตียง พวกเธอจ้องมาที่เขาด้วยสายตาที่ผสมทั้งความเศร้าและความโกรธ คุณคิดว่าคำสารภาพของคุณมันจะจบทุกอย่างเหรอ ฮานาโกะพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ภรรยาของเขาเอ่ยขึ้น การชดใช้ของคุณไม่ใช่แค่การพูดความจริง แต่ต้องยอมรับทุกสิ่งที่คุณทำและต้องปลดปล่อยพวกเราไป ชายหนุ่มถามด้วยความสงสัย แล้วผมต้องทำยังไง กลับไปที่เรียวกังและทำให้ทุกอย่างจบลง ชายหนุ่มตื่นขึ้นในตอนเช้า เขาตัดสินใจกลับไปที่เรียวกังอีกครั้ง เพื่อทำตามที่พวกเธอบอก เมื่อเขามาถึงเรียวกังดูเงียบงันอย่างผิดปกติ พนักงานหญิงยืนรอเขาอยู่ด้านหน้า เธอมองเขาด้วยสายตาที่เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาที่นี่ ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ เธอกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มบางๆ พนักงานหญิงพาเขาไปยังห้องหมายเลข5เธอบอกให้เขานั่งลงตรงกลางห้อง และจุดไฟในโคมไฟกระดาษรอบๆห้อง นี่คือพิธีกรรมที่ต้องใช้วิญญาณของพวกเธอสองคน รวมถึงจิตใจของคุณเองด้วย ชายหนุ่มมองเห็นเงาของภรรยาและฮานาโกะปรากฏขึ้นในห้อง พวกเธอยืนอยู่ตรงหน้าพนักงานหญิงที่กำลังกล่าวคำพูดบางอย่างในภาษาที่เขาไม่เข้าใจ ไฟจากโคมก็เริ่มลุกแรงขึ้น เงาของพวกเธอทั้งสองคนดูเหมือนจะค่อยๆสลายหายไปพร้อมกับแสงไฟ ขอบคุณ เสียงภรรยาดังก้องเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอและฮานาโกะจะหายออกไปจากห้อง เมื่อพิธีกรรมนี้สิ้นสุดลง ทุกอย่างในห้องกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนว่าน้ำหนักอันหนักอึ้งในใจมันถูกยกออกไป เขามองไปที่พนักงานหญิง เธอพูดว่า ตอนนี้คุณชดใช้ทุกอย่างแล้ว คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เช้าวันใหม่ในเรียวกัง แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างไม้ของเรียวกัง ชายหนุ่มลืมตาตื่นขึ้นมาบนฟูตงในห้องหมายเลข5เขามองไปรอบๆตัวด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด มันไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีความเยือกเย็น และบรรยากาศของความมืดมนอีกต่อไป มันกลับมาดูเหมือนห้องพักธรรมดาของเรียวกัง เขาลุกขึ้นเดินออกไปที่ล็อบบี้ ข้างนอกเต็มไปด้วยแสงแดดอุ่น เสียงนกร้องจากป่าไผ่ และเมื่อเขาเดินมาถึงโต๊ะต้อนรับ เขาพบเพียงพนักงานชายชรายืนอยู่ที่เดิม คุณผู้หญิงที่ทำงานที่นี่ล่ะ ชายหนุ่มถาม พนักงานชายชรามองเขาด้วยความประหลาดใจ ก่อนตอบกลับไปว่า เรียวกังนี้ไม่มีพนักงานผู้หญิงมานานหลายปีแล้วนะครับ คำพูดนั้นมันทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ชายหนุ่มเดินออกมาจากเรียวกังในวันนั้น เขาหันกลับไปมองที่ตัวอาคารเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนตัดสินใจขึ้นรถและขับรถออกไปตามเส้นทางเดิม แต่เส้นทางที่เขาขับนั้นมันดูแตกต่างออกไป ถนนที่เคยคดเคี้ยวในป่าไผ่กลับดูสว่างและเรียบง่าย แสงอาทิตย์สาดส่องมาเต็มสองข้างทาง เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกปลดปล่อยแล้ว หลายวันต่อมา ชายหนุ่มกลับมาที่เมือง เขายังคงรู้สึกถึงความโล่งในหัวใจ และพยายามจะใช้ชีวิตใหม่ด้วยความตั้งใจที่จะไม่หลีกหนีความผิดพลาดอีก แต่ในคืนหนึ่งขณะที่เขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนเดียว เสียงข้อความในโทรศัพท์มันดังขึ้นอีกครั้ง เรียวกังยังรอคุณอยู่ เขานิ่งค้างมองข้อความบนจอด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ เงาแห่งความมืดเหล่านั้นมันหายไปแล้วหรือว่ายังอยู่กันแน่ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวลึกลับและชวนขนหัวลุกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วมาร่วมค้นหาความลับในเงามืดไปด้วยกันนะครับ